ขอต้อนรับคณะกรรมการการประเมินความสำเร็จของการดำเนินงานตามรูปแบบการบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ Result Based Management ของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอุดรธานี ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอไชยวาน เป็นสถานศึกษา มีหน้าที่จัดการส่งเสริมและสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต การจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ตั้งอยู่ที่ ถนนไชยวาน ศรีธาตุ บ้านค่ายเสรี หมู่ 11 ตำบลไชยวาน อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี อยู่ห่างจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอุดรธานี 55 กิโลเมตร มีบุคลากรทั้งสิ้น 18 คน ภายใต้การบริหารของนางสาวพรธนทัศน์ พันหล่อมโส ผู้อำนวยการสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอไชยวาน มีศูนย์การเรียนรู้ตำบลจำนวน 4 แห่งดังนี้ สกร.ตำบลไชยวาน สกร.ตำบลหนองหลัก สกร.ตำบลโพนสูง สกร.ตำบลคำเลาะ รายงานความสำเร็จของการดำเนินงานตามรูปแบบการบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ Result Based Management ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ด้านที่ 1 ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 715 คน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 766 คน ตัวชี้วัดที่ 1.1 ร้อยละของนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียน ค่าร้อยละของการเข้าสอบปลายภาคเรียนของนักศึกษาจำนวน 2 ภาคเรียน ในปีงบประมาณ 2566 คิดเป็นร้อยละ 86.24 อยู่ในระดับดีมาก ตัวชี้วัดที่ 1.2 ร้อยละของนักศึกษาที่สอบผ่านเกณฑ์ร้อยละ 30 ของคะแนนสอบปลายภาคเรียน ในรายวิชาบังคับ คิดเป็นร้อยละ 71.73 อยู่ในระดับดีมาก ตัวชี้วัดที่ 1.3 ร้อยละของนักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ทั้ง 3 ระดับของ 2 ภาคเรียน ในปีงบประมาณ 2566 คิดเป็นร้อยละ 78.62 อยู่ในระดับดีมาก ตัวชี้วัดที่ 1.4 คะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ทั้ง 3 ระดับของนักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบใน 2 ภาคเรียน ปีงบประมาณ 2566 มีค่าคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 46.51 ผ่านเกณฑ์เป้าหมายขั้นสูงระดับประเทศ อยู่ในระดับดีเด่น ตัวชี้วัดที่ 1.5 พัฒนาการของผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ทั้ง 3 ระดับของนักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบ มีค่าคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละ 8.33 สูงกว่าเป้าหมายขั้นสูงระดับประเทศ อยู่ในระดับดีเด่น ด้านที่ 2 ด้านการศึกษาต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.1 ร้อยละของเป้าหมายที่เปิดกลุ่มดำเนินการได้ทุกหลักสูตร ในรายงานผ่านระบบสารสนเทศออนไลน์ UDOII เป็นไปตามห้วงเวลาแต่ละไตรมาส ในปีงบประมาณ 2566 เป้าหมาย 1,150 คน ทำได้ 1,150 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 2.2 ร้อยละของผู้เรียนที่จบหลักสูตรในภาพรวมทุกหลักสูตรที่เปิดการดำเนินการ Output ผู้เข้าอบรม 1,150 คน จบหลักสูตร 1,150 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 2.3 ร้อยละของผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่องที่จบหลักสูตรแล้วนำความรู้ไปประกอบอาชีพหลัก อาชีพเสริม และใช้ในชีวิตประจำวันได้ Outcome ผู้จบหลักสูตร 1,150 คน นำไปใช้ประกอบอาชีพหลัก 114 คน นำไปใช้ประกอบอาชีพเสริม 364 คน นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน 672 คน รวมเป็นร้อยละ 100 ด้านที่ 3 ด้านการศึกษาตามอัธยาศัย ตัวชี้วัดที่ 3.1 ร้อยละของสมาชิกเครือข่ายนักอ่านที่ดำเนินการได้ตามเป้าหมายที่กำหนด ที่รายงานผ่านระบบทะเบียนสมาชิกนักอ่านออนไลน์ บันทึกประวัตินักอ่าน UDLRNI เป้าหมาย 33,775 คน ทำได้ 2,052 คน คิดเป็นร้อยละ 14.89 อยู่ในระดับต้องปรับปรุง ตัวชี้วัดที่ 3.2 สถิติการอ่านที่ดำเนินการได้ โดยวิเคราะห์จากการบันทึกการอ่านออนไลน์ของสมาชิกเครือข่ายนักอ่าน UDLRNI บันทึกการอ่านโดยการตรวจสอบจากสมาชิกเครือข่ายนักอ่าน ให้อ่านอย่างน้อยวันละหนึ่งหน้า ค่าเฉลี่ยต่ำกว่าเป้าหมายที่กำหนด อยู่ในระดับต้องปรับปรุง ตัวชี้วัดที่ 3.4 ระดับคุณภาพของเว็บเพจ และการเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ จำนวนที่ทำได้ตามเกณฑ์พิจารณา อยู่ในระดับดีเด่น ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงบประมาณ จำนวนงบประมาณที่เบิกจ่ายได้ โดยวิเคราะห์จากระบบบริหารงบประมาณ e-Budget เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่กระทรวงการคลังกำหนดไว้ในแต่ละไตรมาส ตัวชี้วัดที่ 4.1 ไตรมาสที่ 1 มีค่าเป้าหมายร้อยละ 20 สถานศึกษาทำได้ร้อยละ 61.20 สูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ อยู่ในระดับดีเด่น ตัวชี้วัดที่ 4.2 ไตรมาสที่ 2 มีค่าเป้าหมายร้อยละ 42 สถานศึกษาทำได้ร้อยละ 95.37 สูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้อยู่ในระดับดีเด่น ตัวชี้วัดที่ 4.3 ไตรมาสที่ 3 มีค่าเป้าหมายร้อยละ 67 สถานศึกษาทำได้ร้อยละ 89.02 สูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ อยู่ในระดับดีเด่น ตัวชี้วัดที่ 4.4 ไตรมาสที่ 4 มีค่าเป้าหมายร้อยละ 93 สถานศึกษาทำได้ร้อยละ 99.94 สูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ อยู่ในระดับดีเด่น ด้านที่ 5 ด้านการบริหารงานทั่วไป ตัวชี้วัดที่ 5.1 คะแนนรวมการส่งรายงาน หรือส่งข้อมูลต่างๆ ตามที่สำนักงานสกร.จังหวัดอุดรธานีแจ้ง หรือร้องขอข้อมูล โดยสถานศึกษาส่งงานทันเวลาที่กำหนด และข้อมูลมีความถูกต้อง คิดเป็นร้อยละ 97 อยู่ในระดับดีเด่น ตัวชี้วัดที่ 5.2 ระดับคุณภาพของสกร.อำเภองามตาประชาชื่นใจ บุคลากรพร้อมให้บริการด้วยมิตรไมตรี อาคารสำนักงานมีความสะอาดเรียบร้อย มีวัสดุอุปกรณ์ที่พร้อมใช้งาน มีการนำระบบสำนักงานอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในงานสำนักงาน พื้นที่บริเวณโดยรอบ มีการจัดสวน และพื้นที่ให้มีความสวยงามต่อการเข้าใช้บริการ ตัวชี้วัดที่ 5.3 ข้อมูลการเบิกจ่ายค่าสาธารณูปโภค มีอัตราการเบิกจ่ายลดลงมากกว่าร้อยละ 5 อยู่ในระดับดีเด่น ตัวชี้วัดที่ 5.4 ร้อยละของเอกสารที่ติดใบเสร็จหลังจากมีการเบิกจ่ายเป็นที่เรียบร้อย คิดเป็นร้อยละ 100 อยู่ในระดับดีเด่น
Você quer sexo agressivo, vou deixar sua bunda ardendo, vou dar tapa, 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 tapa. Caralho. Caralho.